ลืม
เสียอยู่
พอแพทบอกว่านี่กูมาซื้อยำนะ
ร้านเจ๊เบียร์คนละยำ หรือจะว่าเจ๊เบียร์ยำซาเล้งนะฮะ
เบียร์แยกเลยนะ ซื้อยำเลยคุณนายเบียร์เขาอยู่
รับก่อน
โอ้ข้าวโพดสวยๆวันนี้
อ่ะแพทมาช่วยกันลูก ไปไหนไม่รู้ ลูกป้าอ่ะเก้าอี้นั่งก่อนนะเขาจะเปิดเอากุ้งใช่ไหม
จ้า
แพทเอาอะไรจอดรถก่อน เบียร์เขียวว่า ขอบคุณพี่โจที่ช่วยพัดแมงวันให้นะคะ อาเจ๊เอากุ้งใช่ไหมเดี๋ยวก่อนเอากุ้งก่อน อืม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  ขอผักแยกเลย อย่างเราต้องรีบทำกันช้าๆเป็นคนทำงานไวแต่นี่มันไม่ทัน เดี๋ยวมันจะสลวน เอายำไปเลยไหมหรือแยก
ไม่เอาแยกแยก
จริงแยกก็ดีกินตอนไหนก็ได้
ใช่
อย่ากลัวสีพริกนะไม่เผ็ดไม่เผ็ดไม่เผ็ดถ้าเผ็ดให้กินน้ำนะ
ไม่กลัว
ถ้ากินน้ำแล้วไม่หายทำไงอ่ะ
เอาหัวมุดตู้เย็นไปเลย
<laughs>
ไม่เผ็ดจะไม่กินน้ำใช่ไหม
นั่นมันเป็นอย่างนั้นอ่ะ
ถ้าเผ็ดจะกินน้ำ
กินน้ำพริกเย็นโมแล้ว
โอ้โหเผ็ดชิบหาย
ก็นั่นแหละพริกเธอแหละ
โอ้วันนั้นไปกินที่บ้าน
โอ
พี่ดอกน้ำพ้ริกก็คือนั่นแหละเผ็ดชิบหายน้ำพริกหืม
นี่เอาไปคั่วแห้งเลยนะแล้วทำเป็นน้ำพริกเผาใส่ปลาสลิด
<laughs> ทำเป็นน้ำพริกไปเลยใช่ไหม
ทำเป็นน้ำพริกปลาสลิด
อันนั้นครบแล้วใช่ไหม
น้ำพริกปลาสลิด
โคตรเด็ดเลย
อย่างเนี่ย
ปูกุ้งสดธรรมดาใช่ไหม
อร่อยก็อร่อย
ไอ้หนูซื้ออะไร
แล้วพี่โจหยิบช้อนสั้นให้ไปหน่อย
ไหนอ่ะ
ช้อนสั้นอยู่ข้างหน้าแหละ
อยากอร่อย อยากกลับบ้านอยู่
ไหนช้อนสั้นเขาอ่ะเอาช้อนสั้นอันนึง
ตอนสั้นอยู่ใต้นั้นอ่ะ
ไม่มีข้างหน้า
ช้อนที่ซื้อมาอยู่บ้านทำไง แพท อ่ะลองซิมันเป็นยังไงอ่ะแพทกับพี่กุ้งอ่ะทีละทีละคน โอเคเนาะ อ่ะ รสพริกรสพริกแห้งแล้วไม่มันไม่ตายเหมือนตอนแรก
โอ้ชิมมาหน้าร้านเลย
ตอนแรกเผ็ดชิบหาย
แต่พริกเธอเราเผ็ด
อันนี้ปรับแล้วปรับแล้วปรับแล้วให้ลูกค้าอยู่บนโลกมนุษย์ไม่ได้ให้อยู่ในนรกแล้ว
เอาเอาเป็นพริกพริกแห้ง ใช่ค่ะ
แต่เดี๋ยวไม่เอออยู่ในพริกแห้งจะถามเยอะสิเดี๋ยวสูตรหมด อ่าพี่พี่ก็จะไปเปิดร้านแล้วเนี่ย
พี่เบียร์ใส่
ว่า
ใส่กุ้งก่อน
ใส่แกะใส่แล้ว
แล้วก็พิเศษ ปูกุ้งพิเศษ
ปูกุ้งพิเศษเนาะ
แม่ต้องไปบ้าง แม่มันเกิดว่ากินข้าว
เหนื่อยจะเอาแน่เอานอนอะไร มันไม่ได้ทำงานแบบราชการเนาะ ไม่อยู่เราก็ต้องทำ เพราะฉะนั้นทำเองดีกว่า เหนื่อย
ใครไม่รู้อย่างนั้นไม่ได้อย่างใครไม่รู้
ฮะ ก็เนี่ยมาถึงก็เนี่ยเอาแค่นี้พอเหลือแค่นี้พอซื้อเสร็จกลับบ้านไปเลย ไม่ต้องนั่งกินนี่แยกย้ายบ้านใครบ้านมัน
แล้วของเจ๊ยังไม่ได้ของเจ๊ยังไม่ได้ยำใช่ไหม
ของเนี่ยเจ๊ยำแล้วอยู่ไหนกุ้งมาเจ๊อยู่ไหน อ่ากุ้งของเจ๊นี่
อ่ะเท่าเท่าไหร่ลูก
แปดสิบบาทครับนี่ไปใส่ให้เต็ม steam เลยนะ
แปดสิบบาท
ตอนให้เจ๊ด้วย เจ๊ตังทอนที่ อาจจะช้าไปหน่อยเพราะเบียร์คงมึนนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ปลาค่ะ ปลาไม่มีแซลมอนมีปลาหมึก
แม่
อะไรจะเอาอะไรบอกมามันมาแล้ว
ได้ครับได้ อ่ะลมละ พริกไม่โหดเหมือนตอนแรกแล้วนะ
ใช่ตรงนั้นเราเจ๊กำลังพอดี
ตอนแรกโหดที่ผ่ายเลยตอนกูก็จะตาย แตกไหม เผ็ดจนแตกไหม
อืม
นั่นแหละไม่ชิมไม่รู้
เบียร์ชิมแล้วแต่เป็นคนลิ้นด้านไง หน้าเบียร์ก็ด้านแล้วลิ้นก็ด้านกันแล้ว
ขนาดร้านยังรู้ว่าเผ็ดเลยนะ
ลมม้า
พรุ่งนี้ไม่ไม่มีไอ้มอนเหรอ
ลมม้า
ไม่มีไม่มีไม่ซื้อแล้วไกล
เหรอ
พอไปซื้อที่ก็ลำบากลำบาก
เหรอ
กินเท่าที่มีพอแล้ว
เอาไอ้ว่ายแทนอ่ะ
นะ
ไอ้ว่าย
ไอ้วาย
แต่บ้านเยอะด้วยปลาสวาย
ไอ้ลมมาใช่ไหม
ไอ้ที่ลงที่มาจากสุพรรณ
ไม่รู้อะค่ะ
ไม่เจอกันเลย
ยังไม่เจอกันเลยค่ะ
มาเป็นไง แล้วเขาออกมาหรอวะ
ไม่รู้อะ ยังทำงานอยู่เลยเพิ่งมารู้ น้องชื่ออะไรอะลูก เออเอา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 ออกตอนตอนนี้เลย แล้วก็อะไรต่อไม่แยก
ไม่พวกนี้มันต้องมันมีคนปัดคนหนึ่งนะแล้วน้ำเนื้อหน้าร้านเจ๊ต้องเคลียร์
ใจมาค่ะอะไรวะ
เบียร์โคมกี่โคม
ฮะ
โคม แกะ
สวัสดีค่ะ เป็นไงเข็ดเลยใช่ไหม
แกช้อน
นู่นนั่น เข็ดไหมเข็ดไหม
ช้อนมันหมดแน่
อันนี้ลมมาใช้อะไรวะงวง นี่ไปเลย
ล้า
เอาวันนี้ปูไข่เยอะนะ เฮ้ยส่วนใหญ่เป็นตัวเมียด้วยมิน่ามีไข่เยอะนี่ครับ
เมื่อวานเบียร์เลือกตัวผู้
อ่าวันนี้มีตัวเมียเยอะนะ
วันนี้จะเป็นตัวเมีย
นี่ถ้าเป็นสีนี่เป็นตัวเมีย
แยกไว้
แล้วไข่เยอะด้วย
อะไรอะ ชัยภูมิเหรอเรื่องของธนภูมิ นี่อะไรวะธนภูมิธนะอะไรวะ อ๋อใช่ไหมคะ ใช่ไหม ของใครชื่ออะไรอะ
ชัยภูมินะ ชัยภูมิ ชัยภูมิไม่มี
ลูกค้ากรุณาเขียนชื่อเล่นนะคะชื่อจริงไม่ต้องค่ะไม่ได้สมัครงานเนาะ เดี๋ยวชื่อยาวมาก กรุณาแนบรูปมาสองใบด้วยครับ ชื่อยาวนึกว่าสมัครงานเนาะ
เออ โอ้ อ่าต่อไปอะไร
เจ๊เบียร์โกนหนวดหน่อยจ้ะ อันนั้น
ม้าไม่ล้า
มาไม่ลา นี่ไข่ไข่ <coughs> ปูไข่ปูไข่ โอ้ สวยสวยสวยว่ะไอ้ยโชว์โชว์หน่อย
อืม สวยเนาะ
เออสวยสวย โอเค ไข่เยิ้มเยิ้ม
ไข่ปูหรือไข่ใคร
ไข่ปูครับ เจ๊มีไข่ด้วยเหรอ
แล้วก็
กุ้งแดง กุ้งแดงล้า ไอคิวเอาเสือดูหน้าอยู่ เอีย
อันนี้เพิ่งตื่นหรือว่ายังไง
เพิ่งตื่นเพิ่งตื่น
<laughs> ไม่ต้องกางโต๊ะนะลูกนะ
ให้ลูกค้านอนเล่น
ให้ลูกค้านั่งรอพอ
วิญญาณเพิ่งจะเข้าร่าง
หน้ามึงเหมือนเพิ่งตื่น ใครเรียกจากหลุมศพ
เมื่อคืนไปเที่ยวผับมา
ไปเที่ยวไหนมาเมาน้ำท่อม
<laughs>
ปูตรงนี้ก็ได้ลูกเนี่ยคิ้วสมอง น้องมันยังไม่ตื่นน้องมันยังไม่ตื่น ต้องจูนต้องจูน
ลมล้า
นางลมปลาร้า
คิว เดี๋ยวคิวไปบ้านยายเหล่าลูกไปเอาปลาร้ามาด้วยปลาร้าหมด ใช่วันนี้แม่ทำไข่ตุ๋น ไปเอาไปเอาปลาร้าลูกไปเอาที่ยายเหล่าไปเอาปลาร้าบอกปลายายเหล่าพี่เบียร์ให้เอาปลาร้า
ไปเอาปลาร้า
แล้วผักชีด้วยป่ะบอกเลยผักชี
ผักชีมีแล้วผักชีมีแล้ว
คิวเร็ว
บอกเขาทีเดียวเลย
นี่
เอาผักชีมี
แล้วก็อะไรต่อ ได้แล้ว น้อยด้วย มาจากไหนสวัสดีค่ะถ้ามาทางปิ่นเกล้าแล้วก็ไปทางไหนไปทางไหนอ่ะ กลับมาเส้นยูเทิร์น
บอกว่าหน้าธนาคารจบธนาคารเออ
ลูกค้า search เน็ตไอ้ search Google บอกว่าธนาคารกสิกรนครชัยศรีค่ะลูกค้าอย่าถามถึงเส้นทางในนี้นะคะแม่ค้าก็คนบ้านนอกเนาะ
อ่า
ไปไม่ถูก
กสิกรไทยนครชัยศรีนะครับจบเลย
เวลาแม่ค้าไปไหนก็แท็กซี่เหมือนกันค่ะเขาพาอ้อมก็ไม่รู้เรื่อง <laughs> อย่าถามค่ะว่าไปทางไหน search อย่างเดียวค่ะเดี๋ยวนี้ให้อีซิริพามาจ้ะจบ
ให้ Google พามา
เออ
ตั้งตั้ง
ให้
จี พีเอสว่าธนาคารกสิกรไทยสาขา
ให้อีซิริพาหลงแสดงว่าเวรกรรม ตัวค้า
นครชัยศรีนะก็ขึ้นนะฮะอยู่หน้าร้านหน้าไอ้หน้าธนาคารเลย
โปรดอย่าถามเรื่องเส้นทางในกรุงเทพเพราะเพราะนี่โง่มาก
อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพประมาณสี่สิบกิโลนะ ก่อนถึงแยกพระปิ่นนะฮะถ้าขาเข้านะแยกพระปิ่นประมาณ สามกิโลจากร้านเจ๊เบียร์นะฮะ
แล้วถ้าถามเส้นทางในประจวบบอกได้หมดแต่ถ้าตรงเนี้ยบอกเลยโง่
แยกพระปิ่นนะ
<laughs>
เลยอากวงขาหมูที่เดิมมาประมาณครึ่งกิโลเองนะฮะไม่ไกลอยู่ตรงคนละฝั่งกัน
ตอบแต่เรื่องค้าขายนะคะปัญหาชีวิตไม่ตอบนะคะเพราะที่นี่ไม่ใช่รายการเจาะใจนะ
จริงเหรอ ปัญหาชีวิตปรึกษาไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ปัญหาเรื่องเงินเศรษฐกิจได้ไหม
ไปที่อื่นเลยจ้ะ
<laughs> พวกกูก็กู้เหมือนกันว่างี้เหรอ <laughs> เจ๊เบียร์เห็นอย่างนี้ครับเขาไม่มีหนี้ไม่มีสินนะเจ๊เบียร์เขาสบายสบายนะฮะ
ค่ะ ไม่สร้างค่ะ
ไม่สร้างไม่สร้างหนี้ด้วย
ถ้าเขารู้ว่ารายได้ตัวเองถ้ารายได้ตัวเองไม่สม่ำเสมอไม่สร้างเลย
บัตรเครดิตก็ไม่ใช้ อ่าใช่ใช่บัตรเครดิตก็ไม่ใช้ ก็ รถก็ไม่ซื้อ
ไม่ซื้อค่ะไม่
ไม่ยุ่งกับไฟแนนซ์ทั้งนั้นอย่าไปถามแกก็ไม่รู้เรื่อง
ไม่ ไม่เอามีแบบไหนใช้แบบนั้น
มีอะไรใช่ไหมนั้นนะ
มีอะไรใช้แบบนั้น
มอเตอร์ไซค์ก็ซื้อสดไปเลยไม่ผ่อนไม่อะไรซื้อสดไปเลยทีเดียวเออ
ไม่ผ่อน มีอะไรอย่างนั้นถ้าถ้าเรา
แต่รถเก๋งไม่ได้
เราไม่รู้ไปทำอะไรเหมือนกัน
เออใช่
ชีวิตเราอยู่กันได้อย่างเงี้ยอืม
บรรทุกของไม่ได้นะ
ไม่ได้
อ่า บรรทุกปลาหมึกบรรทุกปูไม่ได้นะรถเก๋ง
เออแล้วต้องมานั่งเสียเวลาขับอีกหัดขับอีก
ให้ขับอีก
แล้วรถยนต์ถ้าไม่ได้ซื้อสดมันต้องมีค่าอะไรต่อมีอะไรเต็มไปหมดเลยพี่โจไหม
อ๋อใช่รายจ่ายค่าเข้าศูนย์ค่าอะไร
เออไม่เอาแล้วครับพอก่อน bye bye
เราจะบิ
เราไม่ได้มีเงินจาก YouTube เดือนละสามแสนห้าใช่ไหมล่ะเองไหมนะ
<laughs> ล้อเล่นนะคุณ <laughs> นี่ครับ ก็อยู่แบบ พอเพียงนะเจ๊เบียร์ก็อยู่อย่างนี้นะซาเล้งชีวิตของแกนะ
แต่เวลาเที่ยวเต็มที่นะ
แต่เวลาเที่ยวเต็มที่เปย์ผู้ชายเต็มที่ฮะอ้าวไม่ใช่ <laughs> ไม่เคยแกพูดเหมือนกันแหละแกไม่ไม่เที่ยวนะ
อีเจลีเคยจะพาลงนะ ขอบพระคุณมากจ้าลูกค้าขอได้ยำนั้นไม่สนใจเลยจ้า
โอ้ได้ซื้อทีคนละหลายๆถุงนะ
ชดด้วยอ่ะนะ เชิญค่ะเชิญสิบไปอีก แล้วก็
แล้วก็ไลน์บอกก่อน
ลูกค้ากรุณาเขียนชื่อด้วยนะคะ อาที่รู้จักอยู่แล้วก็ไม่ต้องเขียนค่ะ
พี่บุ๋มค่ะ
พี่โบมพี่โบม
แซลมอนไม่มีค่ะเอาเป็นยำหอยแครง
แซลมอนไม่มีครับ
แทนแล้วก็ ยำไข่เค็ม แคงเพิ่มหนึ่งแล้วก็เค็มเพิ่มหนึ่ง เป็นสาม แกงไก่เค็มรวมกัน อะไรนะ มีหอยอันนี้มีกุ้งสด กุ้งสดแล้วก็แซลมอน แซลมอนไม่มีอ่ะเอาหอยแครงแทน แล้วก็ยำไข่เค็มที่
อันนี้หอยแครงใช่ไหม แล้วก็นี่เอ้ยหอยแครงไปแล้ว
แล้วก็เค็ม
อันนี้ไอเก็บไว้เผื่อใครเอา พูดมั่วโด
ขอบคุณที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel นะฮะอย่าลืมกดติดตามนะฮะในช่องของเอ่อ YouTube นะฮะแล้วก็อย่าลืมอุดหนุนเจ๊เบียร์ด้วยนะครับนี่นะ
แล้วก็อะไรนะ ไข่แดงเค็มเนาะ
ที่นครชัยศรีนะฮะ นี่ครับร้านเจ๊เบียร์คนละยำนะฮะ และนี่คือราคา ของรายการแต่ละอย่างนะฮะเป็นราคาเริ่มต้นที่แปดสิบบาทนะฮะ